เนี่ยนะครับหุ้นเด่นประจำวันที่
ค่ะ
เก้า พฤศจิกายนวันนี้เนี่ยเราเลือกตัว
SYNEX
SYNEX มาแนะนำนะครับหนึ่งคือเรื่องของกำไรนะครับเราคิดว่ากำไร คิว สาม เนี่ยน่าจะยังแข็งแรงคือลดลง Q on Q อันนี้เป็นเรื่องฤดูกาลอยู่แล้ว
อืม
แต่เราคาดยังโตแรง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
year on year เพราะว่า margin ดี
ค่ะ
คุมต้นทุนใช่ไหมฮะ
คุมต้นทุนได้ดี แล้วก็ของที่ขายปกติไตรมาสสี่จะเป็น high season อยู่แล้ว มันจะมีของสินค้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามาขาย แต่ว่าปีนี้จะแตกต่างพิเศษ เอาเฉพาะมือถือเนี่ยนะคะ จะจะพิเศษกว่ากว่าปีอื่นๆ ก็ตรงที่ว่าเป็นมือถือ ห้าจี เข้ามาเยอะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไร คิว สี่ เราคิดว่าจะทำ New High นะครับคือดีต่อเนื่องจากไตรมาสที่สามเลยนะครับแล้วก็สินค้า gaming ต่างๆเป็นสินค้า High Margin อยู่แล้ว ถ้าดู
Gaming ค่ะ
ครับผม
Gaming นี่ก็เพิ่งได้เป็น distributor แต่เพียงผู้เดียวในเมืองไทยเนี่ยยี่ห้อ Razer
ครับ
แล้วก็ Razer เนี่ยได้รับคือได้รับความนิยมในบ้านเรามาตลอดอยู่แล้ว แต่ว่า gaming อาจจะเงียบๆไปแต่ในช่วงโควิดที่อยู่กันอยู่บ้านและเรียนออนไลน์กันเนี่ยนะคะ
สินค้า work from home เนี่ยขายดีมากนะครับ
มากแล้วก็ gaming เนี่ยบูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ตรงนั้นมา
ใช่ครับ iPhone iPad พี ซี Notebook อะไรนี่ขายกระจุยมากช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามนะครับส่วนไตรมาสสี่เนี่ยเป็นช่วงของ iPhone
อืม
นะครับ iPhone สิบสองเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้จองเห็นว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสตอบรับน่าจะค่อนข้างดีเพราะว่าเป็นรุ่นแรกที่ใช้
ค่ะ
ห้าจี ได้นะครับ
ค่ะ
กำไรในช่วงสามปีข้างหน้านะครับปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราคาดโตเฉลี่ยนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วก็ในแง่ของฐานะการเงินตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเมื่อก่อนอาจจะมีความกังวลเรื่องของ working cap แต่ว่าระยะหลังด้วยการจัดการของเขาหลังบ้านพวก
ค่ะ
inventory ต่างๆใช้ระบบอะไรต่างๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ที่ดีขึ้นเยอะมากใช่
cash cycle เนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่อง
อย่าง Apple เนี่ยเขาเพิ่งทำแบรนด์ก่อนหน้านี้เป็นแบรนด์อื่นเนี่ยทำแต่ตัว Apple เนี่ยที่เขาคุยตรงกับตัว Apple เองเนี่ยเพิ่งทำแบรนด์ตอนปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็วันที่นิกไปคุยกับคุณสุธิดาเนี่ยบอกว่าปีแรกของการทำแบรนด์ Apple เนี่ยคือยังไม่รู้ไงว่า demand เป็นยังไงอะไรอะไรยังไงก็แบบเอาของให้เยอะมาก่อนเพราะฉะนั้นพอเอาของมาเยอะเนี่ยค่ะมันอาศัย
อืม
volume แต่ว่า margin มันน้อยแต่หลังจากทำตลาดไปหนึ่งปีเขาเริ่มรู้แล้วว่าสินค้าตรงไหนของ Apple เนี่ยขายดีสินค้าตรงไหนไปโดนใจลูกค้าของเขาที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆก็บริหารจัดการเรื่องของ inventory ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เอ่อ
ครับ
margin ก็เลยดีขึ้นอันนี้เป็น key หลักเลยสำหรับตัวกำไรการเติบโตของ SYNEX ก็คือตัว gross margin ที่ดีขึ้นกว่าในอดีต
ครับส่วนราคาเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาขึ้นไปชนเป้าของเราเลยนะครับเป้าเราให้อยู่สิบเจ็ดบาทแล้วก็พักฐานลงมาตอนนี้เนี่ยลงมาใกล้ฐานแนวรับสำคัญอีกครั้งนึงก็คือโซนประมาณสักสิบสี่บาทเราก็เลยคิดว่าในแง่ของเทคนิคเนี่ยก็ดูน่าสนใจเมื่อวันศุกร์เนี่ยคือจริงๆถ้าดูภาพเป็นรายห้านาทีเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับว่าลงไปแตะสิบสี่ปุ๊บ
อืม ค่ะ แล้วปลายตลาด
แล้วมีแรงซื้อเข้ามาในช่วงก่อนตลาดปิดเนี่ยนะครับดันขึ้นมาทีเดียวเลยเนี่ยประมาณห้าช่องนะห้าสิบสตางค์เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามีโอกาสที่วันนี้จะได้เห็น Technical Rebound ต่อ
แล้ววันนี้ลูกเข้าด้วยถ้าเทียบกับแม่อีกคนราคาเขาค่อนข้างค้างที่ระดับสูงอะเนาะ
ใช่ ครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือก SYNEX มาเป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้เลยนะครับราคาเป้าหมายย้ำอีกทีหนึ่งสิบเจ็ดบาท